Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกนวัตกรรมและเทคโนโลยี สนับสนุนโดย
Hilux Revo GR Sport ใหม่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
เปิดโลกเทคโนโลยีด้วยการลงมือทำ กับการกลับมาอีกครั้งของการแข่งขันหุ่นยนต์นักประดิษฐ์ MakeX Thailand 2021 ปีที่ 4 โดยบริษัท Imagineering Education บริษัทตัวแทนสื่อการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ทันสมัย ผนึกกำลังกับมหาวิทยาลัยชื่อดัง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และหน่วยงานต่างๆอีกมากมาย ร่วมกันจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ที่การันตีว่ามันที่สุด ในคอนเซปต์หลักคือ สนุกแบ่งปัน ทำงานเป็นทีม และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะสามารถพัฒนาเด็กไทยให้เรียนรู้เกี่ยวกับ Coding AI LOT และที่สำคัญกับ Engineering Pathway ที่จะค้นหาเส้นทางสู่อนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการวางแผนการทำงานและการพัฒนาสมองกล โดยกระบวนการคิดเชิงคำนวณแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้ทักษะของ AI ผ่านชุดอุปกรณ์หุ่นยนต์ ชุดฝึกหัดเขียนโปรแกรม เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นนวัตกรให้กับประเทศในอนาคต โดยการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 3 รุ่นด้วยกันคือ รุ่นที่ 1 MakeX Starter Elementary ระดับประถมศึกษา รุ่นที่ 2 MakeX Starter Intermediate ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และรุ่นที่ 3 MakeX Challenge ระดับมัธยมศึกษา ซึ่งได้ผลการแข่งขันดังนี้ ทีมผู้ชนะเลิศรางวัลที่ 1 MakeX Starter ระดับประถม TPK5 Robot Fight โรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต และคู่พันธมิตร อนิเมะ 1237 โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการการศึกษาพหุภาษา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา ทีมผู้ชนะเลิศรางวัลที่ 1 MakeX Starter ระดับมัธยม Hello World โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และคู่พันธมิตร TPK5 Robot 2 โรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต ทีมผู้ชนะเลิศรางวัลที่ 1 MakeX Challenge ระดับมัธยม Hello World โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และคู่พันธมิตร SKRCH โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล สำหรับ MakeX Thailand National Championship Competition คือการแข่งขันเพื่อพัฒนาด้านหุ่นยนต์และการเขียน coding บนโปรแกรม mBlock 5 ในการสั่งงานระบบสมองกล Controller ผ่านกระบวนคิดเชิงคำนวณอย่างเป็นระบบในการแก้ปัญหา และเน้นการทำงานเป็นทีม โดยทางบริษัท Imagineering Education เล็งเห็นความสำคัญของการเขียน coding ที่จะมีบทบาทกับชีวิตและการศึกษาของเยาวชน อีกทั้งเรื่องของ Engineering Pathway ที่เป็นแนวทางการค้นหาตัวเอง และพัฒนาทักษะในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ และคาดหวังว่าการแข่งขันนี้จะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เด็กไทย ได้แสดงความสามารถและพัฒนาศักยภาพนำไปสู่การสร้างนักคิดนักประดิษฐ์เทคโนโลยีของประเทศต่อไป
MakeX Thailand นะคะก็จะเป็นปีที่ 4 แล้วก็ยังจัดต่อไปนะคะ ในปีหน้าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโฉมมากมายนะคะ โดยที่เด็กๆสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดศักยภาพได้เยอะขึ้น ในปี 2022 จะมี การแข่งขันปรับเปลี่ยนไปโดยที่ให้เด็กๆได้สร้างหุ่นตั้งแต่ระดับมัธยมต้นกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆทีมที่สนใจนะคะ ตั้งแต่ประถมมัธยมต้น มัธยมปลายนะคะ สมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะ ติดตามว่าปีหน้าจะมีการแข่งขันอะไรนะคะดูรูปแบบไหนแล้วก็สนุกอย่างไรนะคะ โดยที่ในเดือนมกรานี้นะคะ ปลายเดือนเราจะมีการจัด Mentor Conference นะคะสำหรับโค้ชครูผู้ฝึกสอนนะคะ ที่จะเข้ามารับทราบนะคะ แล้วก็เข้ามาเวิร์กช็อปในเรื่องของกฎกติกาของปีใหม่ด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามากันเยอะๆนะคะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง.